มันเป็นสะพานเก่าที่ไม่เปิดใช้งานแล้ว สภาพค่อนข้างทรุดโทรมไม่มีรถกล้าขับขึ้นไปเพราะกลัวว่ามันจะพังลงมา ผมเคยขึ้นไปบนสะพานแห่งนี้ตอนอายุ10 ขวบ ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอม ผมพยายามลบเล้าขอพ่อแม่ออกมาตกปลาริมแม่น้ำกับเพื่อนๆ โดยที่แม่กำชับหนักหนาว่าอย่าลงไปเล่นน้ำเด็ดขาด เพราะช่วงนั้นเป็นฤดูฝน กระแสน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยว แม้ว่าผมจะว่ายน้ำเป็นแล้วก็ตาม ผมกับเพื่อนนั่งตกปลากันอยู่บนท่าเรือเล็กๆของชาวบ้าน แต่ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว ก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีปลาโชคร้ายหลงมากินเบ็ดเลยสักตัว จนกระทั่งปลาเริ่มมืด โชคเด็กชายร่างเล็กที่สุดในกลุ่มเอ่ยปากชวน ข้าว่าเราไปตกปลาบนสะพานกันดีไหม โหไม่เอาอ่ะข้ากลัวผี โหผีที่ไหน โชคแย้ง ทำไมจะไม่มี อาทิตย์ที่แล้วข้าได้ยินแม่คุยกับป้าข้างบ้าน ว่ามีผู้หญิงมากระโดดสะพานอีกแล้ว ผมนั่งฟังเพื่อนทั้งสองคุยกันมาถึงตอนนี้ จึงมีคำถาม แล้วเธอกระโดดสะพานทำไมหรอ ผมถามเพราะไม่เข้าใจจริงๆ ตามประสาเด็กเรียนที่ไม่ค่อยสนใจอะไรนอกจากตำราเรียน อีกทั้งยังไม่ชอบดูการ์ตูน ไม่ชอบดูละคร โลกใบนี้จึงค่อนข้างแคบสำหรับผม ก็ฆ่าตัวตายนะสิถามมาได้ แล้วเธอฆ่าตัวตายทำไมอ่ะ ผมถามต่อเพราะความอยากรู้ โดยไม่สนใจว่าจะโดนล้ออีกหรือเปล่า ก็ไม่รู้หรอกนะข้าเองก็ไม่เข้าใจพวกผู้ใหญ่เหมือนกันแหละ จะฆ่าตัวตายกันทำไม อยู่วิ่งเล่นดูการ์ตูนสนุกออกจะตาย โชคออกความคิดเห็น ข้าได้ยินแม่บอกว่าพวกเธออกหัก แล้วก็มากระโดดที่สะพานนี่แหละ อกหักมันเป็นยังไง มันร้ายแรงถึงขั้นต้องฆ่าตัวตายเลยเหรอ ผมลองถามอีกครั้ง แต่เพื่อนๆก็ไม่สามารถให้คำตอบกับผมได้ และแล้วพวกเราก็ตัดสินใจขึ้นไปตกปลาบนสะพาน แม้เอ็มจะพยายามห้ามปราม เราเดินขึ้นไปได้ไม่ไกลจากตีนสะพานก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ด้านบน เธอใส่ชุดสีขาว ผมยาว เอ็มรีบร้องออกมา ผีเฮ้ยพวกเราหนีกันเถอะ ไม่ใช่ผีหรอกนะผู้หญิงธรรมดาต่างหาก ผมแย้ง ไม่เอาข้ากลัว เอ็มวิ่งหันหลังกลับ เราทุกคนจำเป็นต้องวิ่งตาม แต่ก่อนจะกลับ ผมเหลียวกลับมาดูอีกครั้ง เธอหันมาสบตาผม ผมจำแววตาเธอได้ไม่เคยลืมเลือน มันช่างแสนเศร้า มันคงเป็นผลพวงมาจากคำว่า อกหักแน่ๆ ผมไม่ได้ไปที่สะพานแห่งนั้นอีกเลย และถึงผมจะเติบโตเป็นหนุ่ม แต่ผมก็ไม่เคยรู้จักคำว่าอกหัก เพราะมัวแต่สนใจเรื่องเรียน ที่สำคัญ ผมเองก็ไม่ได้หล่อเหลา มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสักเท่าไหร่ เรียนจบก็บ้างาน ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก จนถึงวัยเบญจเพสก็ไม่เคยมีความรัก จนกระทั่งได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อแก้ว เป็นเพื่อนร่วมแผนกคนใหม่ เธอเป็นคนสวยน่ารัก อัธยาศัยดี มนุษยสัมพันธ์ดีมาก หลายคนเรียกเธอว่า สาวเจ้าเสน่ห์ ผมเห็นด้วยกับสมญานามนี้ เพราะผมเองก็แอบชอบเธอเหมือนกัน และก็ทำได้เพียงแค่นั้น เพราะไม่ว่าคิดยังไง สาวสวยอย่างเธอคงจะไม่หันมามองผู้ชายธรรมดาอย่างผมแน่ๆ แต่ผมก็ยังมีความหวังอยู่เสมอ เพราะเราทำงานด้วยกัน จึงมีโอกาสใกล้ชิดสนิทสนม แต่ผมก็ไม่กล้าแสดงความรู้สึกออกมามากจนเกินไป นอกจากคอยช่วยเหลือดูแลให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องสุขภาพ เรื่องปัญหาทางการเงิน จนถึงช่วงใกล้ปีใหม่ ผมวางแผนจะซื้อของขวัญให้เธอ ถ้าเธอเต็มใจรับมัน นั่นอาจหมายความว่าเธอก็มีใจให้ผมเช่นกัน เมื่อถึงวันที่ผมเอาของขวัญมาให้ ผมก็ต้องแปลกใจเมื่อเธอลาป่วยไม่มาทำงาน เพราะปกติเธอไม่เคยลา ไม่เคยขาดงานแม้แต่วันเดียว ผมเริ่มเป็นห่วงเธอ เธอลาหยุดถึง3วัน ปกติผมไม่เคยมีเบอร์โทรศัพท์ของเธอ ผมต้องทำใจกล้าขอเบอร์จากเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิง ผมโทรไปหาเธอ3ครั้ง กว่าเธอจะรับสาย มีอะไรเหรอจ๊ะ เปล่า เห็นแก้วลาไปหลายวันก็เลยเป็นห่วงน่ะ ทำไมต้องเป็นห่วงเราด้วย ชอบเราเหรอ เธอถามมาตรงๆ จนผมตั้งตัวไม่ถูก แต่สุดท้ายผมก็ตอบคำถามของเธอ หลังสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ ใช่ แก้ว ผมชอบคุณ งั้นเรามาเป็นแฟนกันนะ เธอยื่นข้อเสนอ ใช่เลย ใช่ โอเค ตกลง ผมตอบอย่างตะกุกตะกัก พยายามควบคุมสติ แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะหัวใจพองโตไปด้วยความตื่นเต้นดีใจสุดขีด หลังจากวันนั้นโลกของผมก็เปลี่ยนเป็นสีชมพู ผมพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ เอาใจเธอ ดูแลเธอ ทำทุกอย่างที่คิดว่าทำให้เธอมีความสุข พาเธอไปกินข้าว ดูหนัง ฟังเพลง เมื่อถึงวันสำคัญก็ซื้อของขวัญที่มีค่าให้ โดยหวังเพียงว่าจะเอาชนะใจผู้หญิงคนนี้ได้ ให้เธอรักผมตราบนานเท่านาน ผมยอมรับว่าฝันไปไกลมาก ถึงขั้นวาดฝันว่าพวกเราสองคนได้แต่งงานกัน สร้างครอบครัวด้วยกัน ถ้าความฝันของผมเป็นจริง ผมคงเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลก แต่แล้วความฝันก็ต้องพังทลาย และแล้วผมก็ได้รู้จักคำว่า อกหัก เธอเริ่มไม่เหมือนเดิม ในออฟฟิศผมพยายามชวนคุย เธอก็พยายามบ่ายเบี่ยง อ้างว่างานยุ่ง ผมชวนไปกินอะไรก็บอกไม่หิว โทรไปหาก็ไม่ยอมรับสาย สุดท้ายผมก็ทนไม่ไหว ขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัว และคำตอบที่ได้รับทำเอาผมแทบช็อก น้ำตามันไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แก้วขอโทษนะที่ผ่านมาแก้วไม่เคยมีความรู้สึกรักคุณเลยแก้วพยายามแล้วแต่มันบังคับใจตัวเองไม่ได้จริงๆหลังจากวันนั้นผมเหมือนกับตายทั้งเป็นอยู่เหมือนกับคนไร้วิญญาณไร้ความรู้สึก ชัยเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันจึงพอจะรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นรีบเข้ามาปลอบไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ มันไม่ง่ายอย่างที่แกพูดหรอกข้าไม่รู้ว่าจะทนกับสภาพแบบนี้ได้นานแค่ไหนผมคร่ำครวญออกมา ทำไมไม่ลองหาแฟนใหม่ดูล่ะข้าก็เคยเป็นแบบแกนะพอมีแฟนใหม่โรคอกหักก็จะหายเป็นปลิดทิ้งเลย ชัยเอาประสบการณ์ของตัวเองมายืนยันจริงแน่นะ ผมยังคงไม่มั่นใจด้วยวิธีนี้เท่าไหร่ แกไม่เชื่อก็ต้องลองดูนะเว้ย ผมพยักหน้ารับคำปัญหาก็คือผมต้องรีบหาแฟนใหม่ให้ได้ก่อนที่จิตใจจะต้องทนเห็นภาพบาดใจไม่ไหวเพราะผมต้องเห็นแก้วในที่ทำงานทุกวันและยอมรับความรู้สึกที่มีต่อเธอยังคงเหมือนเดิมแต่สำหรับคนที่หน้าตาธรรมดาไม่ได้เป็นลูกเศรษฐีตำแหน่งหน้าที่การงานก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากมายจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาผู้หญิงคนใหม่มารักษาแผลใจและปัญหาใหญ่กว่านั้นก็คือผู้หญิงสมัยนี้ส่วนใหญ่ไม่มีใครอยากมีพันธะอาจเป็นเพราะพวกเธอสามารถทำงานหาเงินเลี้ยงดูตัวเองได้ ในขณะที่ผมยังหายามารักษาแผลใจไม่ได้บาดแผลก็รุนแรงมากขึ้นเพราะแก้วมีแฟนใหม่เป็นวิศวกรซึ่งทำงานบริษัทเดียวกันเขาชอบแวะมาหาเธอผมเจ็บปวดใจทุกครั้งที่เห็นทั้งคู่สบตากันมันแสดงออกถึงความรักความเสน่หาที่ผมไม่เคยได้รับจากเธอเลย จึงไม่แปลกที่อาการของผมจะหนักมากขึ้นทุกวัน น้ำหนักลดลงไปหลายกิโลหน้าตาหมองคล้ำจนชัยต้องเข้ามาสอบถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใย จากเฮ้ยแกเป็นอะไรปะวะท่าทางดูไม่ดีเลยอะ ข้าทนไม่ไหวแล้ววะ ผมพูดพร้อมเสียงสะอื้น ยังไงแกก็ต้องอดทนไว้นะเพื่อนอย่าคิดสั้นแล้วกันนะ หลังได้ยินคำพูดที่ออกมาจากเพื่อนรักผมก็ต้องหยุดนิ่งไปชั่วขณะเริ่มใช้ความคิด นึกโมโหที่ทำไมชัยเพิ่งมาบอกผมเอาตอนนี้เพราะสิ่งที่เขาเพิ่งพูดออกมานี่อาจเป็นทางออกของวิกฤตชีวิตของผมที่กำลังเผชิญอยู่ ผมกลับไปที่สะพานแห่งนั้นอีกครั้ง สะพานที่คนอกหักมักมากระโดดน้ำตายบรรยากาศยังคงเหมือนเดิมบนสะพานอากาศค่อนข้างเย็นมีลมพัดกระโชกเป็นระยะระยะมันหนาวเหน็บจนผมต้องกอดอกแน่นด้านล่างมีน้ำไหลเชี่ยวกรากราวสะพานค่อนข้างเตี้ย ไม่ยากที่จะปีนขึ้นไปด้านบน ผมยืนรออยู่นานนับชั่วโมงแต่ก็ไม่เจอกับสิ่งที่ผมต้องการพบจึงกลับลงมาหลังจากวันนั้นผมก็ไม่ลดละความพยายามผมเดินทางไปที่สะพานแห่งนั้นแทบจะทุกคืนค่ำบ้างดึกบ้างแต่ส่วนใหญ่ผมก็ต้องผิดหวังแต่แล้วคืนหนึ่งขณะที่ผมกำลังเดินขึ้นไปบนจุดสูงสุดของสะพาน ผมก็ต้องตื่นเต้นและตกใจเมื่อเห็นร่างร่างหนึ่งสวมชุดสีขาวผมยาว สีหน้าของเธอหมองคล้ำเธอยืนอยู่ไม่ห่างจากผมมากนะ อย่าทำอะไรโง่ๆแบบนั้นนะครับ ผมรีบร้องตะโกนบอกเมื่อเห็นเธอกำลังพยายามปีนขึ้นบนราวสะพานไม่กี่วินาทีต่อมาผมก็วิ่งไปดึงร่างเธอลงมาเธอเอาแต่ร้องไห้สะอื้นเมื่ออาการเริ่มสงบลงเธอจึงเอ่ยปากถาม แล้วคุณขึ้นมาที่นี่ทำไมอย่าบอกนะว่าคุณก็คิดจะมากระโดดน้ำตายเหมือนฉันน่ะ ผมก็เคยคิดนะแต่มันเป็นเพียงแค่ความคิดชั่ววูบน่ะหลังจากตรองดูแล้วมันไม่เข้าท่าเลยที่จะตัดสินใจอะไรแบบนั้น แล้วคุณมาอยู่ที่นี่ทำไมเธอถามต่อ ผมก็มาหาผีสาวบนสะพานที่ผมเคยเจอตอนเด็กๆนะสิ บนสะพานมีผีด้วยเหรอเธอถามพร้อมหันไปมองรอบๆเพื่อนผมเคยเห็นผีอยู่ที่นี่พวกเขาคงคิดว่าเธอน่าจะตายไปแล้วแต่สำหรับผมผีที่ผมเห็นตอนนั้นคือคนที่กำลังจะคิดสั้นถ้าผมเจอเธออีกครั้งผมจะบอกเธอว่าไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นที่อกหักและผิดหวังในความรักผมเองก็เช่นกัน ทำไมคุณไม่หาแฟนใหม่ล่ะ ผมหาแล้วผมเจอแต่คนที่ไม่อยากมีแฟนผมมาคิดได้ว่าคนที่อกหักนี่แหละที่ต้องการใครบางคนมารักษาแผลใจเหมือนผมเธอนิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะตอบออกมา ก็อาจจะใช่ งั้นทำไมเราไม่ลองคบกันดูบางทีเราอาจจะสามารถเปลี่ยนคำว่าอาจจะใช่เป็นใช่เลยก็ได้นะ ผมพูดด้วยความรู้สึกเขินอายเล็กน้อย แต่ก็รู้สึกโล่งอกเมื่อมองเห็นรอยยิ้มของเธอเป็นครั้งแรกเธอดูน่ารักมากเลยทีเดียวไม่นานเราสองคนก็เดินเคียงข้างกันลงสะพานสายลมเย็นพัดวูบมากระทบร่างของสองคนแต่ผมกลับไม่รู้สึกถึงความหนาวเหน็บแม้แต่นิดเดียว